สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องอาหารเด็กพร้อมรับประทานฮูเร่กันนะคะฮูเร่เนี่ยจะมีสองสูตรค่ะสำหรับเด็กหกเดือนขึ้นไปแล้วก็น้องๆสิบเดือนขึ้นไปนะคะ เริ่มด้วยสูตรหกเดือนนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดรสข้าวโพดแล้วก็ไก่บดให้ดูค่ะ เป็นรสยอดนิยมสำหรับน้องๆที่เริ่มทานอาหารเสริมกันนะคะ เรามาเปิดดูข้างในกันเลยค่ะ ในกล่องเนี่ยนะคะ พอเปิดออกมาแล้วเนี่ยก็จะมีถ้วยมีฝาแล้วก็มีช้อนให้ด้วยนะคะ เพื่อให้คุณแม่สามารถป้อนน้องได้สะดวกหรือจะพกพาออกไปนอกบ้านก็สามารถทำได้นะคะ คราวนี้เราจะมาดูด้านในกันนะคะ เราก็จะเปิดซีลแบบนี้ พอเปิดซีลออกแล้วก็จะพร้อมทานเลยนะคะ แล้วก็มีช้อนที่ให้มาด้วยนะคะ สูตรหกเดือนเนื้อบดเนียนก็จะเป็นเนื้อประมาณนี้นะคะ สำหรับน้องที่หัดทานนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเปิดสูตรสิบเดือนให้ชมกันนะคะ เป็นรสยอดนิยมเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นรสข้าวต้มปลาแซลมอนและผักบดนะคะ ด้านในก็เช่นเดียวกันนะคะ จะมา อยู่ในรูปแบบ ถ้วยพร้อมฝาและช้อนด้วย จะเปิดให้ดูนะคะว่า สำหรับน้องอายุสิบเดือนขึ้นไปเนี่ย เนื้อเขาก็จะมี texture มากขึ้น อันนี้เป็นข้าวต้มปลาแซลมอนและผักบดนะคะ ก็จะเป็นเนื้อชิ้นเนื้อนิ่มๆเล็กๆให้น้องได้ฝึกการบดเคี้ยวด้วยค่ะ